ส่วนร้านข้างหน้าก็เพิ่นยังเปิดอยู่เนาะเพื่อนๆเนาะเพราะว่าวันสงกรานต์วันที่สิบสามร้านพวกนี้ก็คือว่าสิเป็นขายดีตอนนี้ก็อยู่พุทธบูชาแขวงบางมดเขตทุ่งครุเนาะเพื่อนๆเนาะ สวัสดีสบายดีเพื่อนๆ เอฟ ซี สุขุสุคนเนาะมื้อนี้มาพบกับช่องบ่าวบ้านนาออนทัวร์มื้อนี้สิมาอัปเดตสถานการณ์หยุดช่วงสงกรานต์เนาะอยู่ถนนพุทธบูชาแขวงบางมดเขตทุ่งครุ อันนี้ก็เป็นถนนพุทธบูชาเนาะมื้อนี้วันสงกรานต์วันแรกของวันที่สิบสามเนาะเพื่อนๆเนาะ โอเคเดี๋ยวบ่าวบ้านนาให้เบิ่งก่อนเนาะ สวัสดีสบายดีเพื่อนๆ เอฟ ซี สุขุสุคนเนาะมื้อนี้มาพบกับช่องบ่าวบ้านนาครับวันสงกรานต์วันแรกของวันที่สิบสามเมษายนสองห้าหกสี่เนาะเพื่อนๆเนาะตอนนี้บ่าวบ้านนาก็อยู่ถนนพุทธบูชาแขวงบางมดเขตทุ่งคุตรงไปก็เป็นมหาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าหรือว่าแยกนาหลวงเนาะเพื่อนๆบรรยากาศของสงกรานต์วันแรกเนื่องจากบ่มีผู้ใดเล่นสงกรานต์เนาะเพราะว่ามันถ้าเฮาเล่นไปตัวเฮามันก็สิสื่นมีน้ำเนาะเพื่อนๆเนาะ แต่ส่วนนี้มันก็ บ่มีคนเล่นเนาะเพื่อนๆเนาะ เอ๊ะบรรยากาศ เดี๋ยวจะถ่ายมุมนี้ให้มันก็เป็นถ่ายแบบย้อนศรเนาะ ส่วนโซนนี้ก็เป็นลานเหลาเนาะเพื่อนๆนะครับเพื่อนๆถ้าได้ที่ว่าเปิดธุรกิจลานเหลาตอนนี้ก็ถือว่ารับรองเลยว่า <laughs> เนาะเพอมันเป็น เป็นที่คนซุ่มนุ่มกันหลายเนาะเพื่อนๆเนาะเป็นแหล่งนักท่องเที่ยวหลายก็คือว่าทางการเพิ่นมักให้ปิดเนาะถ้าเป็นร้านกับข้าวกับน้ำก็ยังพอหลีกเลี่ยงได้ อันนี้ก็อยู่ถนนพุทธบูชาแขวงบางมดเขตทุ่งคุสายยามแรงๆเนาะสงกรานต์มื้อนี้สงกรานต์แต่ก็บ่ได้มีการสาดน้ำเออมันก็ดีอีกแบบหนึ่งเนาะเพื่อนๆเนาะ ส่วนโซนนี้ก็เป็นตลาดสวนหมากเนาะตลาดสวนหมากก็เปิดปกติเนาะแต่ว่าคนขายก็น้อยเนาะเพื่อนๆเนาะตลาดสวนหมาก เดี๋ยวบ่าวบ้านนาก็จะไปซื้อของในโลตัสกิน นี่เนาะเพื่อนๆของที่บ่าวบ้านนาซื้อมาก็ซื้อนมตอนนี้เพิ่นลดราคาจากยี่สิบห้าบาทก็เหลืออยู่สิบสองบาทเนาะอันนี้ก็คือซื้อมาม่าซื้อเค้ก ซื้อไอติมเนาะไปฝากหลานๆอยู่ห้องตอนนี้ก็อยู่ โลตัสหมู่นาหมู่บ้านชวนทนพุทธบูชาซอยสี่สี่เจ็ดนะเพื่อนๆเนาะ โอเคเดี๋ยวบ่าวบ้านนาจะถ่ายเบิ่งตอนนี้เฮาก็นั่งรถกลับบ้านเนาะ <laughs> ถนนตอนนี้โล่งเลยเนาะเพื่อนๆถ้าประมาณทุ่มหนึ่งนี่ยิ่งโล่งเลยเพราะว่าช่วงสงกรานต์กับคนบ้านเฮาก็กลับบ้านกลับต่างจังหวัดกันแบบแต่มัน โควิดเข้ามาอีกเนาะเพื่อนๆพอมีตัวนี้เข้ามาเพิ่มมันก็ ยิ่งเงียบกันไปใหญ่เนาะอันนี้ก็พุทธบูชาซอยที่สี่เดี๋ยวบ่าวบ้านนาก็สิปั่นเข้าซอยเนาะ ส่วนทางนี้ก็ปิดเนาะเพื่อนๆเนาะ นี่ก็คือเป็นซอยที่เขาไปในบ้านบ่าวบ้านนาออนทัวร์เนาะเพราะเป็นซอยแบบ สะพานทางเดินเนาะเพื่อนๆภาพมันก็สิสั่นแหน่มั้งนี่ <laughs> เพราะว่าบ่าวบ้านนาถ่ายเนี่ยเนาะเพื่อนๆเนาะคือเป็นซอยเขาไปในบ้าน อัปเดตซอยพุทธบูชาแขวงบางมดเขตทุ่งคุ ซอยสี่เก่า เลี้ยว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  โอเคเนาะเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้บ่าวบ้านนาก็ถ่ายเบิ่งประมาณนี้เนาะ <laughs> คือว่าปาดรถเข้าซอยเดี๋ยวเนาะเพื่อนๆซอยเดี๋ยวมาจะถ่ายที่จะตกคลองก่อน <laughs> เพื่อนๆถ้าได้ก็เบิ่งคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวบ้านนาออนทัวร์เด้อพี่น้องเด้อ บ๊ายบายครับได้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ ใครเนี่ย อ้าวมาเรามาจุบเหรอมาจุบก่อนโอ้ยยังมีอืมได้ยัง เอากิน ไอ้สะบัดลิ้นด้วยสะบัดลิ้นด้วย อ่าเอาไหม อร่อยที่สุดในโลกเอาหมดทีเดียวเลย ฮะ